สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เปิดชีวิต คิมเบอร์ลี่ ย้อนปมรัก แปด ปีพิสูจน์รักแท้ ทุ่มเงินล้านสร้างเรือนหอหลังโต เปิดชีวิต คิมเบอร์ลี่ ย้อนปมรัก แปด ปีพิสูจน์รักแท้จนถึงวันขอแต่งงาน บันเทิง ทุ่มเงินล้านสร้างเรือนหอหลังโต เปิดชีวิต คิมเบอร์ลี่ ย้อนปมรัก แปด ปีพิสูจน์รักแท้จนถึงวันขอแต่งงาน จากเพื่อนร่วมงานกระทั่งมีความรู้สึกดีๆจนกลายมาเป็นคู่รักที่มีความหวานสุดๆให้แฟนๆได้เห็นตลอดในระยะเวลา แปด ปีที่ผ่านมาสำหรับคู่หวานอีกคู่ของวงการบันเทิง หมากปริญสุภารัตน์กับนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่แอนเทียมสิริและในวันนี้ที่หลายคนรอคอยก็มาถึงแล้วโดยพระเอกหนุ่มได้ทำเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวแต่งงานไปแล้วเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาล่าสุดใน อินสตาแกรม สตอรี่ของคิมเบอร์ลี่ได้ตั้งฟีเจอร์ให้แฟนๆเข้ามาถามคำถามกันสนุกๆในวันว่างระหว่างนั่งรถ โดยมีคนถามนางเอกสาวว่าตื่นเต้นไหมคะปีนี้จะเป็นเจ้าสาวแล้วก่อนที่สาวคิมจะอัดคลิปตอบกลับคำถามดังกล่าวด้วยรอยยิ้มสดใสว่า ตื่นเต้นเป็นช่วงๆค่ะ เพราะยังมีเวลาเยอะอยู่มั้ง ถึงแม้ว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะยังไม่ยอมเผยกระรือวันมงคลที่แน่ชัดให้ทุกคนได้ทราบกัน ทุ่มเงินล้านสร้างเรือนหอหลังโต เปิดชีวิต คิมเบอร์ลี่ ย้อนปมรัก แปด ปีพิสูจน์รักแท้จนถึงวันขอแต่งงาน จากเพื่อนร่วมงานกระทั่งมีความรู้สึกดีๆจนกลายมาเป็นคู่รักที่มีความหวานสุดๆให้แฟนๆได้เห็นตลอดในระยะเวลา แปด ปีที่ผ่านมาสำหรับคู่หวานอีกคู่ของวงการบันเทิง หมากปริญสุภารัตน์กับนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่แอนเทียมสิริและในวันนี้ที่หลายคนรอคอยก็มาถึงแล้วโดยพระเอกหนุ่มได้ทำเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวแต่งงานไปแล้ว เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาล่าสุดใน อินสตาแกรม สตอรี่ของคิมเบอร์ลี่ได้ตั้งฟีเจอร์ให้แฟนๆเข้ามาถามคำถามกันสนุกๆในวันว่างระหว่างนั่งรถ โดยมีคนถามนางเอกสาวว่าตื่นเต้นไหมคะปีนี้จะเป็นเจ้าสาวแล้วก่อนที่สาวคิมจะอัดคลิปตอบกลับคำถามดังกล่าวด้วยรอยยิ้มสดใสว่า ตื่นเต้นเป็นช่วงๆค่ะ เพราะยังมีเวลาเยอะอยู่มั้ง ถึงแม้ว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะยังไม่ยอมเผยกระรือวันมงคลที่แน่ชัดให้ทุกคนได้ทราบกัน แต่บอกเลยงานนี้ต้องเป็นพิธีแต่งงานสุดอลังแห่งปีอีกคู่หนึ่งแน่นอนและย้อนปมที่ถูกจับจ้องเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคิมเบอร์ลี่แอน เทียมสิริ กับหมากปริญสุภารัตน์หลังมีคนมาว่าทั้งคู่มีปัญหาทะเลพะกันไม่มีค่ะคือปัญหามันต้องมีอยู่แล้วแต่ไม่ได้เลิกค่ะ คือเราไม่ได้งอน เพียงแต่เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเข้าใจกัน เห็นว่าเราน้อยใจที่เขาไม่มีเวลาให้เราทำงานหนักกว่าเขาอีกตอนนี้หัวเราะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ